อีกแค่ไม่กี่วันแล้ว ที่คู่รักมาราธอนอย่างก้อย รัชวิน กับว่าที่เจ้าบ่าวตูนบอดี้สแลม หรือตูน artiwara ที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ 28 พฤศจิกายน ซึ่งก้อยและตูนก็คอยอัปเดตความคืบหน้าของงานแต่งธีมสวนสนุกให้ดูกันอยู่เรื่อยๆ และหนึ่งในสิ่งที่หลายคนอยากเห็นกับภาพพรีเวดดิ้งของก้อยและตูนว่าจะหวานหรือเก๋ไก๋แค่ไหน ซึ่งล่าสุดก้อยได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่ไม่มีรูปพรีเวดดิ้งกับเหตุผลสุดหวานที่พูดถึงภาพก่อนแต่งงานที่มีค่าที่สุดไว้แล้วว่า นับถอยหลังอีก 10 วัน เราสองคนคุยกันว่าเราจะไม่มีรูปพรีเวดดิ้งในงาน เพราะตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา นั่นคือพรีเวดดิ้งของเราแล้ว เรื่องราวต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ด้วยภาพถ่าย ไม่ว่าจะจากก้อยหรือจากพี่ตูน หรือแม้แต่พี่ๆช่างภาพตากล้องทุกคน ที่ได้ผ่านเข้ามาและเก็บช่วงเวลาที่สำคัญ ในช่วงเวลาต่างๆในชีวิตเรา มันอาจจะไม่ใช่ภาพที่ก้อยหรือพี่ตูนดูดี สวยหล่อที่สุด แต่มันคือโมเมนต์ที่เราทั้งคู่มีความสุข และมันเกิดขึ้นจริง นั่นแหละคือภาพก่อนแต่งงานที่มีค่าที่สุดแล้ว ขอบคุณทุกๆภาพจากทุกคนตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ภาพนี้หลังเข้าเส้นชัยที่ชิคาโกมาราธอนเมื่อหลายปีที่แล้ว เรียกว่าทุกวันและทุกภาพความทรงจำของก้อยตูนนั้นเหมือนภาพพรีเวดดิ้งอยู่แล้วนั่นเอง